อ้าวสวัสดีคร
ค่ะคุณไม้สวัสัดีค่ะ
บ ครับ ไปไงมาไงครับ
วันนี้มีเรื่องมารบกวนหน่อยค่ะค่ะ
ได้เลยอะไรครับผม
พอดีว่าไปช้อปปิ้งมาค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็มีอาหารเจหลายอย่างเลยแต่ว่า
อ่า
คิดเมนูไม่ออกค่ะแต่ว่าอยากทานอาหารเมนูใหม่ๆค่ะมีวัตถุดิบเยอะแยะเลยค่ะ
โอเค ไหนดูซิมีอะไรบ้างครับ
ค่ะนี่เป็นทอดมันหัวบุกเจ
ทอดมัน ลองดูซิว่าเป็นยังไง
ค่ะ เออค่ะ อันนี้สี
โอ
ส้้มๆเป็นทอดมันเลย
เหมือนทอดมันเลยนะเนี่ย
อาค่ะอันนี้เราเอาไปทอดทีเดียวเลยได้ไหมคะ
ตอนนี้เราจะไม่ทอดครับเราจะรักษาสุขภาพโดยการเอามาต้มเลยครับ
นะคะ อ๋อ ค่ะ
เอามาสัก4 ชิ้นก็น่าจะพอนะ
สี่ชิ้น
กินคนละ2 ชิ้น
ค่ะอ๋อค่ะ
แล้วก็ต่อไป
ไป
อันนี้อะไรอ่ะหมูอันนี้
เป็นอะไรคะ นี่ไก่รังนกใช่ไหมคะ
ไก่รังนกนะครับ
ค่ะไก่รังนกเจ
เอาละ
นะคะ
เรื่อง
อันนี้ท่าทางน่าจะอร่อยอยู่นะคะ
เนื้อไก่เลยนะเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ดีจังเลยทานเจก็มีไก่เจด้วย
โอ้ ได้เลยเขาตัดชิ้นมาให้เรียบร้อยไม่ต้องทำแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะอ๋อไม่ต้องหั่นแล้วเป็นชิ้นเลย
โอเค
อันนี้หน้าตาคล้ายหมูเลยนะคะ
หน้าเหมือนหมูเลย
อันนี้จะเรียกว่าเป็นหมูไหมคะ
ไม่มีภาษาไทยด้วยน่าจะเป็นนำเข้า
ใช่ค่ะโอ้อาหารเจแสดงว่าเดี๋ยวนี้มีหลากหลายมากเลย
โอ้ นี่เป็นหมูแผ่นเลย
โอ้ค่ะเป็นหมูแผ่น
เหมือนหมูรังนกเลยนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ <laughs> เกือบจะเป็นหมูรังนกแล้วค่ะ
ใช่ วันนี้ไม่ต้องทำเมนูนะจับทอดอย่างเดียว
ค่ะทอดอย่างเดียวทอดอย่างเดียวก็อิ่มได้แล้วใช่ไหมคะ
จบแล้ว แต่วันนี้ อิ่มได้แล้ว
โอ้โฮ
อีกชิ้นหนึ่งแข็งมาก
เดี๋ยวนี้สะดวกสบายมากเลยนะคะ
โอเคเอาแค่นี้พอละไม่ต้องเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้เรารักสุขภาพกันเราจะมา ต้มดีกว่าเนาะ
เป็นต้ม
จะได้ไม่ต้องมีไขมันในร่างกาย
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
ค่ะเดี๋ยว
ไปเตรียมทำเมนูจิ้มจุ่มกันดีกว่าได้แล้วครับ
ดูจิ้มจุ่มกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูจิ้มจุ่มกัน
จิ้มจุ่มจาก
ค่ะตอนนี้เรากำลังรอน้ำจิ้มจุ่มเดือดอยู่ใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้เราต้มน้ำสต๊อกรอไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อันนี้เราต้องปรุงรสนิดนึงก่อน
ค่ะ
ง่ายๆเลยนะครับ
ด้วย อะไรเอ่ย
เอาข่าก่อน
ค่ะ
ข่าสัก
อ๋อ
4-5 แว่นตามชอบเลยครับใส่ลงไป
ค่ะใส่ข่าลงไปตามด้วย
ตามด้วย
ตะไคร้
ตะไคร้ตะไคร้ไม่ต้องทุบแหลกมากนะครับมันจะได้ไม่เป็นเสี้ยนเวลาทานนะครับหั่นประมาณนี้กำลังสวยสัก4ก้อนก็พอแล้ว
ค่ะ อ๋อตะไคร้แล้วก็มี
เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะคะ
แค่นี้เอง
โอ้โฮอันนี้
อันนี้เราก็จะปรุงรสนิดนึงด้วยซีอิ๊วขาวธรรมดาเนี่ยแหละครับ
ค่ะ ซีอิ๊ว
ใส่ลงไป
ซีอิ๊วขาวลงไปโอ้โฮ
จบแล้ว
ค่ะอันนี้
นี้เราก็ รอให้น้ำเดือดนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ช่วงที่ระหว่างรอเนี่ยเรา มาเตรียมน้ำจิ้มก่อน
ค่ะ
นี่คือพระเอกของเรา
น้ำจิ้มอันนี้อ๋อนึกว่า พระเอกของ
ของจิ้มจุ่มเลยใช่
เมนูนี้เลย
ก็ง่ายๆเลยครับน้ำจิ้มเนี่ย เราก็ใส่ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ลงไป
ค่ะ
ตามด้วยน้ำตาล
มีน้ำตาลทราย
ความหวานนิดนึง
ค่ะน้ำตาลทรายแล้วก็มีมะนาว
มะนาว เพิ่มความเปรี้ยวไปหน่อย
ค่ะ
ครับ
มะนาวมีละ
แล้วก็คนให้น้ำตาล
เปรี้ยวเค็มหวาน
ละลายนิดนึง
นะคะ
เราจะเพิ่มความจัดจ้านอีกหน่อยหนึ่งคือเปรี้ยวอมหวานด้วย
ค่ะ ก็น้ำ
มะขามเปียก เพิ่มความเปรี้ยวอมหวาน เสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ เพิ่มความหอมไหมคะ <chuckles> เอาความเผ็ดใช่ไหมคะ
เราก็ใส่ เผ็ดไปก่อนเลยตามด้วยพริกป่นธรรมดานี่แหละครับ
ความเผ็ดคือ
แล้วก็พริกขั่ว
พริกขั่วก็เพิ่มความหอม
ให้มีความหอมเข้าไป
ค่ะ อ๋อ
ตามด้วยข้าวคั่ว
อ๋อหอมด้วยข้าวคั่วต่อค่ะ
แล้วก็ โรยด้วยผักชีฝรั่ง
ผักชีนะคะ
แค่นี้เราก็ได้
น้ำ
น้ำจิ้มแจ่วของเราแล้วครับ
จ่อ น้ำจิ้มแจ่วนะคะอันนี้พระเอกของเมนูนี้
แจ่ว ใส่ถ้วยรอเลย
โอ้ แค่นี้ก็กลิ่นหอมแล้วนะคะ
แค่นี้ครับ โรยด้วยผักชีฝรั่ง โอเค
โอ้หน้าตาสวยงามมากเลย ขั้นตอนที่ชอบมากเลยค่ะ ขั้นตอนที่คอยเติมผักลงไปในหม้อนะคะ
โอเค
อ่า
อันนี้เป็นสูตร อันนี้ต้องให้
อันเนี้ยเข้าใจว่าใครทานแล้วก็อยากจะเนี่ยเจอกับบรรยากาศแบบนี้ค่ะคอยใส่ผักลงไปนะคะชอบอะไรก็ใส่อย่างนั้นได้เลยนะคะข้าวโพดอ่อนแครอทนะคะฟักทอง
อันนี้ผักตามชอบเลยเนาะ
ฟักทองนะคะอาหารบำรุงสุขภาพทั้งนั้นเลย นะคะนอกจากอิ่มแล้วยังอร่อยแล้วก็เรียกว่าได้ประโยชน์กับสุขภาพเราด้วย
อันนี้แล้วแต่ตามชอบนะครับบางคนก็จะค่อยๆทยอยใส่ไปบางคนก็ใส่ทีเดียว
ค่ะ อันนี้เป็นผักกาดขาวผักบุ้งค่ะ
อันนี้เราค่อยๆทยอยใส่ดีกว่าเนาะจะได้กินได้เรื่อยๆ
ค่ะอันนี้ก็ค่อยๆเติม
อันนี้พระเอกของเราที่คุณมนต์เอามาฝาก
อ๋อเมื่อกี้นี้ไงคะอันนี้ไก่รังนกเจ
ได้แล้ว ใช่แล้ว
ค่ะอันนี้โห
นะครับ
หน้าตาตอนนี้ก็ดูอร่อยแล้วนะคะแล้วใส่ลงไปนะคะตรงนี้
เดี๋ยวเรามาลองดูซิรสชาติจะเป็นยังไง
อันนี้เรายังมี ทอดมันด้วยใช่ไหมคะทอดมันตรงนี้ก็สามารถ
ใช่ทอดมัน
เอาใส่ไปด้วย
ใส่ตามชอบได้เลย
นะคะอันนี้เหมือนว่าเราชอบอะไรก็เลือกสิ่งนั้นได้ก่อนเลย อันนี้เป็นหมูแผ่น
หมูพริกไทยใช่ครับ
ใช่ไหมคะหมูพริกไทย
ไทย
นะคะ อันนี้ก็ใส่ลงไปเนาะ
แล้วก็ครบยางครบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ๋อไก่ขาดไก่
ไก่
ไก่รังนกเมื่อกี้เนาะ
ไก่รังนก นี่ไก่รังนกโอ้
เรียบร้อย
ค่ะอันนี้ก็เรียกว่า
คราวนี้เราก็ ปิดฝาไว้ก่อน
เตรียมเตรียมพร้อมได้เลยตอนนี้เตรียมพร้อมรอความอร่อย
เตรียม พร้อมทานแล้วพร้อมทาน
อันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะเวลาที่เราจะได้อร่อยกับ
ได้เวลาแล้วครับ
เรียกว่าจิ้มจุ่มที่เรารอคอยนะคะ
เพื่อสุขภาพเลย
ค่ะ เราก็ไปหาเรียกว่าพระเอกของเรื่องเลยก็คือน้ำจิ้มนะคะ
แจ่วของเรา
น้ำจิ้มแจ่วของเรา นะคะอันนี้เลย ค่ะตอนนี้จิ้มจุ่มของเรานะคะก็เรียกว่าสมบูรณ์แบบแล้วค่ะได้ชิมแล้วอร่อยมากๆเลยนะคะเรียกว่าเนี่ยเราได้วัตถุดิบมานะคะแล้วก็เมนูก็ไม่ได้ยากนะคะซึ่งตรงนี้ก็ได้คำแนะนำจากคุณไม้นะคะแต่ถ้าใครไม่ถนัดกับการที่ทำเองก็สามารถที่จะมาสั่งซื้อที่ร้าน เลฟวิ่งฮัท ได้เลยหรือไม่ก็คือติดต่อเข้ามาให้แก๊ปส่งไปก็ได้นะคะซึ่งตรงนี้
ดีครับ
คุณไม้ก็มีช่องทางในการจัดจำหน่ายนะคะ
ก็ทางร้านขายชุดละ199 บาทเท่านั้นนะครับสามารถทานที่ร้านหรือว่าสั่งทางแกร็บได้โดยตรงเลยครับ
ค่ะนะคะเรียกว่าอาหารเจอาหาร vegan อาหารมังสวิรัติไม่ได้ยุ่งยากเกินไปนะคะสะดวกสบายได้ความอร่อยได้สุขภาพร่างกายนะคะแล้วก็ได้รสชาติดีๆนะคะซึ่งเราต้องมาสัมผัสนะคะตรงนี้
ยินดีครับผม
นะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณไม้มากๆเลยนะคะที่ให้คำแนะนำนะคะให้เมนูอร่อยๆกับเราขอบคุณมากค่ะ
ครับ ยินดีครับขอบคุณครับ ยินดีครับ